โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ใหม่ของเกม Free Fire ก็คือ Free Fire โหมดอะไรเอ่ย EP 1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 แค่หนึ่งอันเดียวก็พอไปแล้วไหมโอเคนะ Free Fire โหมดอะไรเอ่ยรอบนี้คือไม่ใช่เหมือน Free Fire ดัน rank นะ Free Fire ดัน rank คือจะเล่นโหมด 4v4 กับ rank เท่านั้นฮะแต่ Free Fire โหมดอะไรเอ่ยคือเล่น Free Fire ในโหมดที่ผมไม่เคยลงคลิปมาก่อนฮะโอเค แล้วไปดูผมไม่เคยลงคลิปลงช่องนะครับ ไปเลยป้าย เพื่อนก็เชิญมาอยู่นั่นแหละ ข้าวนะชื่อว่าข้าวโอเคผมเจอคนเปิดไมค์ด้วยฮะอุ้ยเจอคนเปิดไมค์ซะด้วยเขาเปิดไมค์โอเคปืนแรกของเราเหมือนจะเป็นปืน M4 นะฮะอุ้ยปืนแรกของเราเป็นปืน M4 3คือผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าถ้ามันมีสไนมันสับสไนไม่ได้อะผมไม่ชอบตรงนี้แหละไม่ชอบโอเค Free Fire หมดอะไรเอ่ยครับก็จะเป็นนี้ฮะเล่น Free Fire นะไปเรื่อยๆฮะเล่น Free Fire โหมดที่ผมไม่เคยลงคลิปมาก่อนหรือโหมดที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะเป็นโหมดพวกนี้ฮะเป็นไงอย่างตึงตึงจัดเลยครับจานถ้าผมเล่นโหมดนี้เสร็จนะถ้าเวลาเหลือนะผมก็จะเอาเวลาไปเล่นโหมดโซนฟรีสไตล์นะให้ทุกคนดูนะฮะว่าทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อหรือเปล่า
หัวแตกไปกระบาลเดียว
เพราะว่าวันนี้คือมาโหมดอะไรเอ่ยนะผมจะไม่บอกนะว่าวันนี้จะเล่นโหมดอะไรวันนั้นจะเล่นโหมดอะไรนะผมจะไม่บอกนะครับจะหลักการตามไปนี่นะฮะคืออย่างเช่นแบบผมจะไม่บอกว่า Free Fire โหมดอะไรเอ่ย EP 1เล่น map ตืดๆนะฮะผมจะไม่บอกอย่างนี้ผมจะเล่นแค่ผมจะบอกผมชื่อคลิปผมจะแค่ Free Fire โหมดอะไรเอ่ย EP 1แค่นั้นนะครับจะไม่มีแบบโหมดอะไรอะโหมดแบบคืออันนี้คือโหมดอาวุธทีมใช่ไหมแล้วก็บอกว่า Free Fire โหมดอะไรเอ่ยแบบอาวุธทีมอะไรเงี้ยผมก็จะไม่บอกนะถ้าบอกอย่างนั้นมันจะเป็นการเฉลยเลยนะผมอยากให้แบบโหมดอะไรเอ่ยโหมดอะไรเอ่ยคือแบบให้ทุกคนทายอ่ะอย่างเงี้ยฮะอยากให้ทุกคนทายว่าผมจะเล่นโหมดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้ทุกคนไทยจริงๆนะ ไม่เชื่อแล้วก็ ผมจะไปข้างหลังคุณตอนที่คุณเข้าห้องน้ำ แล้วคุณจะหลอนขึ้นมาทันที คุณจะมีสีขาในห้องน้ำครับ โอ้โห โหดจัดเลยฮะ ที่ผมเจอก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยผมก็คิดว่าเป็นอมตะอยู่ เสื้อสีเหลืองแป๊ดเลย ไม่อมตะหรอกไม่ อุ้ย ผมก็คิดว่าอมตะอยู่แล้วผมไม่ยิงไง เพราะผมคิดว่ายังไงยิงมันก็ไม่ตายอยู่ดีอะ ไม่เจ็บเลยด้วยฮะไม่ใช่ไม่ตายไม่เจ็บเลย
ซ่องซ่องซ่องยาวยาวยาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นหมา
ปืนเนี่ยโคตรดีฮะปืนเลขที่6ปืนเลขที่6นะฮะปืนอันที่6โคตรดี ดีจัดๆเลย
มาวิ่งเข้ามาตัว
ซองยาวนี่เล่นยากนะในโหมดอาวุธทีมอะ
ตาย
ซองยาวนี่เล่นยากมาก
นี่
ถ้าเล่นไม่เป็นจริงเล่นไม่ได้ฮะ
โอ้ตายอีกแล้ว แน่นอนเลยแอะกว่าแล้วตาย
ผมแอบก่อนแอบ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 
ก็จะได้
อุ้ย
เกิดใหม่นะ
ผมขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับ
สับปะเหร่อ
ขออภัย ในณที่นี้ด้วย นะครับ เฮ้ย ระวังดิ มันยิงยากครับสไน
โอ้ยเจ้ามันแตก
คือผมสับสไนไม่ได้แล้วมันยิงยากไง ผมปรับและลำกล้อง sniper มาน้อยซะด้วย
Double kill.
ผมได้เปรียบครับผมได้เปรียบ เพราะนี่มันได้ทั้งไกลทั้งไกลเลย ผมแค่กระโดดยิงฮะ ผมกระโดดยิงตลอดเวลาผมก็ได้ละ อุ้ยเฮ้ยเขาเล่นทนายโคตรเก่งอ่ะตัวนั้น โคตรเก่งอะ เฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นไหมผมยิงหัวไม่แตกเฮ้ย เมื่อกี้คุณเห็นไหม เห็นเหมือนผมใช่ไหม ผมยิงหัวไปแปะนึงอ่ะมันไม่แตกอ่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
มา อุ้ย คือ อย่านี่ YouTube มันคือคนอื่นผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดมันคือคนอื่นนะ จำไว้นะ YouTube มันคือคนอื่นไม่ใช่ผมนะ จำไว้นะ YouTube สั่ง YouTube ด้วยล่าสุดสั่ง YouTube อุ้ย มีด เอาไว้หั่นกับข้าวครับ อุ้ย เขาสอยผมมันมะม่วงเลยอ่ะ เขาสอยเป็นมะม่วงเลย150ก็ยังไม่แตก200โดนไปดิ อันที่จริงจะสมัยที่พูด เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
14กับปวด14
โอ้ยมาดิมาดิผมชอบเลยอย่างเงี้ยผมชอบเลย
รับผมไป
มายิงหัวแบบตึงๆมา ปาระเบิดออกปาระเบิดเข้าตัวเองด้วยมา ระเบิดใครระเบิดใครผมไม่สน ทุกคนฮะถ้าผมเข้าไปมันจะกลายเป็นดงระเบิดทันที ผมไม่รู้ว่าอันไหนระเบิดเพื่อนอันไหนระเบิดผม แล้วอันไหนระเบิดของคนอื่น ผมไม่รู้เลย เฮ้ยผมเก็บไม่ได้คนนึง ปลามั่วแล้วเนี่ย มั่วแบบมั่วสุดๆเลย เอา
Double kill.
เฮ้ย เอา มีคนเกิดตรงผมเหรอ มีคนเกิดตรงที่ผมปาระเบิดพอดีเลย หวานเจี๊ยบ
ง่ายได้
มา อุ้ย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 ดงระเบิดครับดงระเบิด ห้ามยุ่งเกี่ยวกับระเบิดเด็ดขาดฮะ ต้องหลบระเบิดให้ได้ อุ้ย เขาใช้นิ้วบน เข้าใจเนี่ยครับ คาตาน่าเหมือนกันนะอุ้ยคาตาน่าเขาเท่จัดอะ มาแปะ ขอสักแปะหน่อย ขอสักแปะเถอะ โอ้ยมา1 ต่อ 1ครับ1 ต่อ 1จังหวะนี้เขาเอาแปะผมแล้วผมก็จะแปะเขาแล้วเขาก็อุ้ย ผมเสียวมาก เอาไม่ ทุกคนผมแพ้ โอ้โหเว้ย ผมแพ้ตรงที่มันเป็นคาตาน่า แล้วผมไม่ตายตรงคาตาน่านะผมชนะไปนานแล้วอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคน มา ผมจะเอาอัดหัวแบบไฮไลท์วันนี้ผมจะเอาไฮไลท์ให้ทุกคนดูเลยผมมีสูตรใหม่ฮะ ผมมีอันนี้ใหม่ สูตรในการยิงหัวแบบตึงๆยิงหัวแบบโคตรตึงอะ ตึงเปรี้ยยิ่งกว่ามะม่วงอย่างเงี้ยดูนะ เอาไม่เอาคาตาน่าคาตาน่า ดูคนดู เห็นไหม คือมันถนัดซองมากกว่านะครับ บางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดน มีว่าวนะมีว่าวสูตรนี้มีว่าวนะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกนะว่าสูตรผมคือสูตรอะไรฮะ ขอท้ายคลิปนะ อุ้ยยิงถึงไม่แตก คุณเมื่อกี้คุณเห็นไหมแยงถึงไม่แตก อุ้ยแหลกจัดเลย แหลกจังเลย แหลกจังเลยฮะ โอ้โห อยู่ดีๆผมก็เนี่ยฮะ ผมจะเอาไฮไลท์แบบตึงๆนะ เดี๋ยวพยายามเล่นให้ตึงที่สุดนะ โดน ยิงว่าวฮะยิงว่าวนี่นี่เต็มเต็ม ผม คุณรู้ไหม ผมเล่นโซน free fire มาเนี่ยผมยิงหัวทุกเม็ดนะ หัวเข่านี่แหละฮะ ยิงทุกเม็ด ไม่เคยอย่างอื่นเลยหัวเข่าทุกเม็ด โอ้โหบางเกิน ก็ลงซะบางเกินบางเฉียบเลยตัวเมื่อกี้ เลือดอะบางเฉียบเลย คนนะนัดเดียวจะไม่ได้ผมลองสองนัดติดต่อกันนะ มันจะเป็นไง ถ้าผมสองนัดติดต่อกันมันจะหัวไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าไง ถ้าหัวกดหนึ่ง ถ้าหัวกดไลค์ถ้าไม่หัวกด subscribe ผมบอกกดหนึ่งยังเปิดคอมเมนต์ไม่เป็นเลย ไม่รู้จักพี่ยูทูบเบอร์นะฮะ ต้องไปศึกษาเรื่องยูทูบเบอร์มากกว่านี้ ผมใฝ่ฝันว่าจะโหดกว่า RU โอตัวให้ได้ โอตัวนะไม่ใช่โอนะ เหมือนกับ MNJ iPad ไม่ MNJ Projector ครับ MNJ Projector ผมไม่ได้ล้อนะ เดี๋ยวเจ้าของลิขสิทธิ์เข้ามาว่าผมอีก เดี๋ยวเจ้าของลิขสิทธิ์เข้ามาว่าผมฮะ MNJ Projector ฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ นี่คือสูตรผม แค่นี้แหละ บาย